วันนี้นะครับก็นะครับมานะครับเที่ยวชมป่านะครับ กับสมุนไพรนะครับ วันนี้ก็นะครับจะเป็นสมุนไพร นะครับชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีพบเห็นทั่วไปนะครับตามป่าดิบชื้น นะครับตามป่าเบญจพรรณนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตาม เป็นป่าทึบๆนะครับท้องที่ทั่วไปมีทุกภาคในประเทศไทยนะครับ ผม สำหรับ นะครับ ของต้นนะครับก้องแกบนะครับ บางแห่งก็เรียกย่านอิเล็กนะครับน้ำหัน นะครับแสงพระอาทิตย์นะครับ ตามภาษายานะครับ ก็เรียกว่า เถารางแดงนะครับ หรือว่าเถารางเหล็ก นะครับ ก็จะมี2อย่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเถา ไม้เลื้อยขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเป็นร่องสีแดงๆร่องลึกๆนะครับ ผม ก็จะพบเห็นทั่วไปนะครับ ผม วันนี้ก็ได้มาพบเห็นก็เลยถ่ายทำมาให้ดูนะครับ ผม สำหรับเถารางแดงนะครับ ก็จะมีรสจืดเย็นนะครับ สำหรับสรรพคุณนะครับ ก็นำท่อนนะครับของเถารางแดงนะครับนำมาตากแดดให้แห้งนะครับ หรือว่านำไปต้มนะครับ หรือว่าดองเหล้านะครับ ส่วนตัวฤทธิ์ยานะครับ ก็จะเป็นฤทธิ์ยาบำรุงร่างกายนะครับ แก้กระษัยคลายเส้นนะครับ แก้ปวดเมื่อยนะครับ เส้นเอ็นตรึง นะครับ เมื่อยขบนะครับ สามารถขับปัสสาวะนะครับ แก้ นะครับผอมแห้งแรงน้อยนะครับ ช่วยเจริญธาตุทั้ง4เจริญอาหารได้นะครับ ขับเสมหะ นะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ผมแก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับ บำรุงกำลังบำรุงเส้นเอ็นได้ดีนะครับ สำหรับเป็นยาสมุนไพรสมัยโบราณที่มีมานะครับ ผมสำหรับนะครับเถารางแดงก็จะพบเห็น นะครับทั่วไปนะครับตามป่าดงดิบนะครับ ในแถวจังหวัด นะครับแถวภาคกลางนะครับสระบุรีโคราชนะครับ ก็จะมีเยอะนะครับตามป่าดงดิบดิบชื้นนะครับ ผม ทุกวันนี้ก็จะหายากนะครับ ส่วนมากก็จะนำมาปลูกนะครับทำเป็น นะครับชาชงน้ำดื่มนะครับ ซึ่งมีขายทั่วไปนะครับ หรือว่าทำมาเป็นแคปซูล นะครับ ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ผม สำหรับใบนะครับก็จะนำมานะครับคั่วไฟนะครับให้แห้งนะครับ แล้วก็นำมาชงน้ำดื่มนะครับ สามารถนะครับลดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับ ลดความดันโลหิตนะครับ น้ำตาลในเส้นเลือดได้ดีนะครับ หรือทำเป็นชารางแดงนะครับ แล้วก็ยังสามารถเผาผลาญไขมันในร่างกายนะครับ ผมโดยใช้ใบนำมาคั่วไฟก็จะเป็นเหมือน นะครับ เป็น คั่วแกบนะก็จะกลิ่นเหมือนแกบนะครับ ผม ลักษณะเถานะครับก็จะเป็นร่องลึกๆนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะสีแดงนะครับก็ถ้าเป็นเถาแก่ก็จะมีร่องสีแดงๆนะครับสำหรับเถารางแดงนะครับ ผมสำหรับนะครับตำราไทยหรือว่าตำรายาภาคอีสานหรือว่าภาคอื่นๆเนี่ยก็จะมี มากมายนะครับ หลายครูบาอาจารย์ใช้กันนะครับ ผมสำหรับ สำหรับเจริญอาหารเจริญธาตุนะครับใช้เถารางแดงแพง7ชั้นนะครับหรือว่าต้นตาไก้นะครับขมิ้นเครือนะครับเถาวัลย์เปียง นะครับต้นนมควายนะครับหรือว่าต้นผีผวนนะครับ ก็สามารถนำมาต้มน้ำดื่มนะครับแก้เจริญธาตุเจริญอาหารได้นะครับผม แล้วก็ยังสามารถใช้นะครับเถารางแดงนะครับประมาณ นะครับ2ขีดนะครับใช้เหล้านะครับ200มิลลิลิตรนะครับน้ำผึ้ง200มิลลิลิตรนะครับ แล้วแต่ผสมนะครับนำมาดองนะครับไว้15วันถึง20วันนะครับ ถ้าไว้นานก็จะมีรส ดีหน่อยนะครับก็สามารถต้มดื่มบำรุงร่างกายนะครับบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับเมื่อยขบ เมื่อยล้านะครับผม สำหรับเถารางแดงนะครับหรือว่าทางภาคอีสานเรียกเครือเขาแกบนะครับก็จะมี2ชนิดนะครับเป็น ชนิดหนึ่งก็จะเป็นนะครับเถารางเหล็กนะครับก็จะเป็น ร่องจะไม่เป็นสีแดงนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับลักษณะใบก็ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับเถารางแดงหรือว่าเถารางเหล็กก็จะเป็นนะครับสมุนไพรคู่แฝดกันนะครับก็จะมีพบตามป่าดงดิบทั่วไปนะครับผม สรรพคุณก็จะเหมือนกันนะครับสรรพคุณเด่นนะครับใช้บำรุงกำลังนะครับ ช่วยเจริญอาหารนะครับแก้เมื่อยนะครับปวดเส้นเอ็นคลายเส้นเอ็นนะครับ ยังสามารถมานำนะครับเป็นยาโบราณนะครับนำมาสกัดทำเป็นแคปซูล นะครับแล้วก็ใบนำทำมาเป็นชาน้ำร้อนนะครับ ชงดื่มนะครับแล้วก็มีขายนะครับตามร้านขายยาทั่วไปนะครับผมหรือนำมานะครับใช้ต้มดื่มอย่างเดียวก็ได้นะครับใช้เถารางแดงอย่างเดียวก็ได้นะครับใช้ต้มดื่ม นะครับหรือว่าตากแดดให้แห้งหรือว่าใช้นะครับต้มดื่มกับสมุนไพรชนิดกำลังอื่นครับ แล้วก็ใช้นำมาดองเหล้าขาวนะครับดองน้ำผึ้งนะครับได้นะครับสำหรับเถารางแดงครับสรรพคุณก็ จะมี ฤทธิ์นะครับเป็นยาบำรุงกำลังคลายเส้นนะแก้กระษัยนะแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายเส้นนะครับเอ็นตรึงหย่อนนะครับเมื่อยขบขับปัสสาวะแก้ผอมแห้งแรงน้อยนะครับช่วยเจริญธาตุนะครับเจริญอาหารปวดเมื่อย นะครับปัสสาวะนะครับบำรุงกำลังบำรุงเส้นเอ็นนะครับแล้วก็ลดไขมันนะครับ ทำให้ร่างกายชุ่มคอนะครับแล้วก็สามารถลดคอเลสเตอรอลในร่างกายความดันโลหิตนะครับน้ำตาลในเส้นเลือด แก้ความดันโลหิตนะครับได้มากมายเลยนะครับสำหรับเถารางแดงหรือว่า ครับเครือเขาแกบของเรานะครับสำหรับนะครับสมุนไพร ก็จะพบเห็นทั่วไปตามร้านขายยานะครับว่าจะเป็น โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับหรือว่าตาม ห้างร้านขายยาทั่วไปก็จะมีขายนะครับสำหรับแคปซูลนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ สำหรับสมุนไพรเถารางแดงนะครับหรือว่าเครือเขาแกบนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ